เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงเดี๋ยวลุงลุง
เฮียแม่งใครมาชนรถกูวะ เฮ้ยเด็กโบกรถมานี่
มีอะไรเหรอครับ
มึงมาดูนี่
ไหนผมขอดูหน่อยครับ โอ้พี่แผลลึกอยู่นะครับ
นี่มึงดูรถยังไงเนี่ยรถกูโดนเฉี่ยวมึงต้องรับผิดชอบนะเว้ย
ได้ไงครับพี่ใครเป็นคนชนพี่ก็ไปหาคนนั้นสิครับ
นี่ลุง นี่ลุงจะกลับไปทำไมอีกอะ ลุงไปชนรถเขา เขาจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วนี่ลุงมีปัญญาจ่ายเขาเหรอ เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ผมไม่มีเงินให้ลุงยืมหรอก นี่ลุงฟังผมนะ ลุงไม่ต้องกลับไปแล้ว ลุงก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ๋อนั่นไงพี่ คนที่ชนรถพี่อ่ะนั่นไงนั่นไง
ลุงชนรถผมแล้วคิดจะหนีใช่ไหม มานี่มานี่ นี่ลอย นี่ลุงเป็นคนเฉี่ยวใช่ไหม แล้วทีนี้จะเอาไงเนี่ยทำไมขับรถไม่รู้จักระวังเลย
ลุงมีเงินอยู่แค่นี้
เงินแค่นี้จะไปพออะไร
ลุงมีเงินติดตัวแค่นี้จริงๆ ลุงขอโทษนะ
เงินแค่นี้จะไปพออะไร รู้ไหมรถนี่ราคาเท่าไหร่
พี่คะ ลุงแกเก็บขวดขาย วันหนึงก็ขายได้แค่ไม่กี่ตังค์ พี่ก็อย่าเอาเรื่องลุงแกเลย สงสารแก
ใช่ใช่ใช่
นะพี่นะ
คุณก็พูดได้สินี่มันไม่ใช่รถคุณ ถ้าเป็นรถคุณคุณจะพูดอย่างนี้เหรอ ต้องมาเสือกเลยนะ อ่ะเอาไงลุง ไม่มีเงินใช่ไหม เอาเงินนี้คืนไปนี่มึงเจอกู
โอ้ยพี่ใจเย็นครับพี่
ค่ะใจเย็นค่ะพี่ พี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นก่อนพี่
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อน
ถือว่าเจ้ากันนะลุง วันหลังก็ขับรถระวังหน่อยล่ะ